ถามว่าเขาเก่งไหม เราไม่รู้ แต่แต่งตัวอลังมากเลยค่ะโอ้ยเดินมาแบบเขาเรียกว่ารังสีเนี่ยมันแผ่ขยายหมดเลย คือดูหน้าเกรงขามมาก พอพูดออกมาเป็นภาษาเท่านั้นแหละ อุ๊ย คือไอ้ภาพลักษณ์ที่มันลดลง <laughs> ไม่พูดก็ไม่เป็นไร <laughs> แต่ว่ามันมีคนแบบนี้อยู่จริง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ การแต่งตัวเนี่ยคะแนนมาก่อนเลยนะคะ ขอให้แต่งตัวให้ให้ดูภูมิฐานหรือเป็นภาพลักษณ์ที่ดี
เหมือนผมอะฮะตอนผมไปซื้อทองร้านทองแล้วซื้อให้หลานจากคิงครั้งหนึ่งแล้วแล้วไปซื้อทองร้านรอบนี้อีกเขาก็ถามผมว่าผมเป็นดาราหรือเปล่า
โอ้โห
คือเขาเขาเห็นถึงไม่ไม่ใช่ว่าแต่งไม่ใช่ว่าหล่อหรืออะไรใส่มงใส่หมวกใส่เสื้อลายมันดูเหมือนไม่ใช่คนปกติไงเขาก็เลยไม่รู้จะถามยังไงเขาก็เลยถามว่าเป็นดาราหรือเปล่าผมบอกอ๋อไม่ได้เป็นครับจนวันที่ไปซื้อทองพาอาจารย์เจี๊ยบไปด้วยเขาก็เลยจะต้องถามว่าอันนี้เขาดูภูมิฐานของผมของผมมันก็ดูแปลกแต่ว่าไม่รู้จะถามยังไงดีอะไรเงี้ยพออาจารย์เจี๊ยบไปก็เลยเขาก็เลยเชื่อว่าเป็นเป็นอาจารย์สอนบัญชีภาษีลองผมไปวันนั้นแล้วผมบอกผมเป็นอาจารย์สอนบัญชีภาษีเขาคงไม่เชื่อ ต้องพาอาจารย์เจี๊ยบไปด้วยที่ไปซื้อทองล่าสุดอ่ะ
อ่าอ่าอ่าค่ะอาจารย์
ก็การแต่งตัวที่สำคัญมากนะบางทีมัน คนจะคุยกับเราหรือไม่คุยกับเรานี่มันการแต่งตัวนี่สำคัญมาก
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็อาจารย์จะบอกงี้นะคะ
ลืมลืมบอกไปสมัยผมไปเป็นอาจารย์สอนที่ศิลปากรเมื่อประมาณสักสิบสิบห้าปีก่อนนะผมไปตอนนั้นอาจารย์เจี๊ยบอายุยี่สิบสองผมก็ห่างกับเขาสิบสามปีขับรถไปเลยตอนนั้นสอนอยู่ที่ต่างจังหวัดพาอาจารย์เจี๊ยบเข้ากรุงเทพครั้งแรกบอกไปเธอไปสร้างฝันกับเรา อ่าเหมือนหลอกเด็กไงนะไปสร้างฝันนะเดี๋ยวเราจะปั้นให้เธอเป็นนักบัญชีจะให้เธอประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะตอนเมื่อสิบห้าปีก่อนนะ ผมก็บอกว่าตอนที่ผมขับรถไปเนี่ยเข้าไปในมหาลัยศิลปากรอ๋อเป็นอาจารย์อยู่ที่นั่นตอนนั้นนะไปนะครับรปภไม่ให้เข้ามาไม่ให้เข้าตึกอ่ะคุณเชื่อเปล่า เพราะอะไรครับ
แล้วขนของเข้าเข้าห้องพักอาจารย์
เออเพราะว่าผมเนี่ยรับเงินเดือนตอนนั้นเป็นอาจารย์อยู่รับเงินเดือนมาประมาณสักหมื่นแปดมั้งขับรถจากอุบลเลยนะคือเป็นหนุ่มกรุงเทพแต่ไปสอนที่อุบลเพื่อไปเจอสาวสาวอุบลแล้วดึงสาวอุบลเข้ากรุงเทพ สอนได้ประมาณสักปีหนึ่งก็เลยบอกเอ้ยมีศิลปากรเรียกตัวไปก็เลยพาไปเลยเพิ่งเจอกันได้ประมาณสองสามเดือนเธอจะไปกับเราไหมกรุงเทพเราอยากไปละ เอาว่าเขาบอกกูอยู่นี่ก็ไม่มีอะไรจะดีขึ้นอยู่แล้วอ่าก็ตามผมมากรุงเทพใช่ไหมฮะแล้วมีเงินในกระเป๋าอยู่หมื่นแปดเงินเดือนออกแล้วก็ย้ายมาอยู่ศิลปากรเลยก็ขับรถอะไรฮะ เอ่อเอ่อซีวิกสามประตูฮะ มันยี่สิบกว่าปีอ่ะรถเก่ามากนะคันเล็กๆนะผมตอนนั้นซื้อมาประมาณสักสองแสนมั้ง ก็เก่าแล้วไปรับอาจารย์เจี๊ยบวันแรกก็ สตาร์ทไม่ติดวันแรกแต่ว่าด้วยความที่ภาพลักษณ์เราเป็นอาจารย์เราอาจจะแต่งตัวไม่ค่อยดีแต่ตังก็ไม่ค่อยมีด้วยนะแต่ว่าด้วยความเป็นอาจารย์ก็ดูน่าเชื่อถือใช่ไหม
ไป รับไปดูหนังดันที่เราเข็นรถเพราะรถสตาร์ท
ภาพลักษณ์ภาพลักษณ์
ตอนนั้นอาจารย์ก็ถามเจเอาไงดีวะ
ไม่ช่วงนั้นแก๊สมันแก๊สมันถูกน้ำมันมันแพงช่วงนั้นเลยนะปีที่น้ำมันแพงมากแหละแล้วผมไม่เปลี่ยนเป็นแบบเอ่ออะไรนะแก๊ส แอล พี จี ไอ้ระบบแก๊สมันมีปัญหาเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ครั้งแรกของการใช้อ่ะแล้วไปรับเขาเขาก็แบบเอ้ยทำไมรถคุณมันแย่จังอะไรกันนะ แล้วก็ไอ้คันนี้แหละหลังจากที่สอนอยู่ที่นั่นปีนึงขับเข้ากรุงเทพมาอยู่ที่ไปศิลปากรก็พาเขาไปด้วยแล้วรถก็แบกแบกอะไรหนังสือตำราเสื้อผ้าอืม
พวกหนังสือตำราจะต้องขนขึ้นห้องอาจารย์นะคะขึ้นตึก
ขึ้นตึกวันแรกรอพอก็ไม่รู้จักผมว่าผมเป็นอาจารย์ใหม่ครับผมก็ขนหนังสือไปเลยเจี๊ยบช่วยช่วยเลยรอพอบอกจะไปไหนเนี่ยไม่
จะไปกดลิฟต์เลยนะเขาไม่ให้
ไม่ให้เข้าไม่เชื่อว่าเป็นอาจารย์เพราะว่าสภาพรถที่ขับมามันก็ดูเก่าดู ดูกระจอกอะในมุมของเขาอะนะแล้วก็ สภาพผมสภาพอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดู
การแต่งตัว
อาจารย์เจี๊ยบไปอยู่ที่นั่นนะครับอยู่หอของมหาลัยเขานึกว่าอาจารย์เจี๊ยบเนี่ยเป็นกระเทยนะ คุณเข้าใจว่าไอ้ภาพลักษณ์ฐานะการเงินตอนนั้นมันดูทุเรศมากนะไอ้นี่ยี่สิบสองผมก็ห่างจากเขาสิบสามปีตอนนั้นผมประมาณสามสามสิบกว่านะพาพาเขาไปคุณดูดิเขาหาว่าผมอะเป็นอาจารย์นะแต่ว่ามีเมียเป็นกระเทยตอนนั้นอะเขามองผมอย่างนั้นเลยนะ กว่าที่เพื่อนจะมีโอกาสได้คุยกันอยู่ในวงอาจารย์และกินเหล้าอะไรเพิ่งมาเปิดเผยว่าตอนแรกนึกว่าแฟนอาจารย์มานพเป็นกระเทยเออ
คือคือเขาอ่ะเข้าใจว่าอาจารย์เจ๊เป็นกระเทยส่วนอาจารย์มนุษย์เป็นเกย์เพราะแต่งตัวแบบนี้
อืมเนี่ยนี่คือภาพลักษณ์ที่บอกเลยว่าแบบ มันเป็นความเชื่อมั่นครั้งแรกที่เขาเจอเลยเราเลยนะเนี่ยตอนนั้นอ่ะ
กว่าจะเปลี่ยนภาพพจน์ตัวเองได้ใช้เวลาค่ะ